ถัดมาในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ double event ก็คือการที่ฆาตกรเนี่ยลงมือฆ่าคนสองคนภายในวันเดียวกันค่ะ โดยศพรายแรกที่ถูกพบค่ะ มีชื่อว่าเอลิซาเบธสไตรท์ซึ่งเอลิซาเบธสไตรท์เนี่ยถูกพบเวลาใกล้ตีหนึ่งบริเวณถนนเบอร์เนอร์ ซึ่งเหมือนเดิมค่ะ บริเวณคอของเธอนั้นถูกกรีดออก แต่ว่าตัวบริเวณท้องของเธอไม่ได้ถูกกรีดเปิดแต่อย่างใด ซึ่งตรงนี้ค่ะ เชื่อว่าฆาตกรถูกขัดจังหวะก่อนที่จะได้ลงมือทำการต่อ แล้วก็ได้ออกห่างหนีออกจากศพตัวนี้ไปเพื่อไปก่อเหตุที่สอง นั่นก็คือผู้หญิงรายถัดมา แคทเธอรีน แอดโด แคทเธอรีน แอดโดเนี่ยถูกพบที่จตุรมิสใกล้บริเวณฝั่งที่เป็นเขตของตำรวจ โดยศพถูกชำแหละอย่างรุนแรงมากๆ หน้าท้องถูกกรีดเปิดออกเช่นกัน และที่น่าสยดสยองก็คือไตซ้ายของเธอเนี่ยถูกนำออกไป และใบหน้าของเธอนั้นถูกทำลายจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงใบหน้าของเธอเลย เรียกได้ว่าผู้คนเนี่ยหวาดกลัวกับเหตุการณ์นี้มาก เพราะว่ามันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และสภาพศพของแต่ละคนนั้นถูกทารุณขึ้นเรื่อยๆ